รู้สึกว่าดีกว่ากรมเจ้าท่า <laughs> กล้องก็ดีนะ
ตอนแรกอ่ะมันมันเจ็ดมันบันทึกได้เจ็ดวัน หนูก็เลยมาเพิ่มใหม่ให้มันได้สิบห้าวัน
ใช่ปะ ไหวปะ อันนี้มาตรวจสอบกล้องที่ท่าเรือข้ามฟากบวรมงคลนะฮะติดกับสน.บวรมงคลนะฮะตรงข้ามวัดเทวราชกุญชรนะฮะเป็นขากลับนะฮะเป็นการเช็คจำนวนคนของเรือขากลับนะฮะขากลับจากที่ เรือ เรือต้องสงสัยเนี่ย ดูว่า ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงเอตรงตรงหน้าท่าเรือเทวราชกุญชรเนี่ยมาหกคนนะครับหน้าหกคนหน้าสุดสองคน หลังจากหน้าสองคนเป็นเป็นสี่คนคนขับหนึ่งคนคนสุดท้ายนั่งกลับท้ายขวามือเหมือนกับจะหมดแรงนะครับ อันนี้โอเคว่าก่อนถึงที่ท่าเรือเทเวศเนี่ย มีหกคน นะถึงท่าเรือเทเวศเนี่ย เอ่อเหมือนมีเงาคล้ายตก เมื่อตกเสร็จปุ๊บทุ่นทุ่นตกเมื่อทุ่นตกเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นประมาณ สามสี่ วินาทีไอ้สี่ห้าวินาที เรือพยายามเบรกแล้วก็ไปเบี่ยงไปทางขวาแล้วคนหน้าเรือยืนทั้งหมดสี่คนแล้วก็คนขับหนึ่งคนเหลือประมาณห้าคนนะครับ แล้วก็วกกลับอยู่ตรงนั้นประมาณสี่นาทีนะฮะวกกลับ วกกลับแต่หมายถึงว่าข้ามไปทางสะพานพระรามแปดแล้ววกกลับนะฮะข้ามฝั่งไปก่อนแล้ววกกลับ แต่ขากลับเราเห็นไม่ชัดนะครับตอนนี้เราก็เลยมาดูที่ท่าเรือข้ามฟากเอกชนที่ ติดกับสน.บวรมงคลนะฮะท่าเรือเอกชนบวรมงคลนะฮะ ดูว่าขากลับมีกี่คนนะครับ เช็คให้ชัดๆว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวดูต่อไป บรรยายกันหน่อย
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงท่าเรือใกล้ๆสน.บวรมงคล
เรียกว่าท่าเรือเอกชนข้ามฟากบวรมงคล
ท่าเรือเอกชนข้ามฟากบวรมงคลนะคะตอนนี้ท่านสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ก็อยู่พร้อมๆกันกับทีมงานของสื่อมวลชน นะคะที่ลงมาตรวจสอบ กล้องวงจรปิดหรือว่ากล้อง ซี ซี ที วี นะคะที่ เรากำลังค้นหากันนะคะดูเวลาแล้วก็สถานที่ในแต่ละจุด
เช็คว่าเหลือกี่คน
แล้วก็เช็คจำนวนคนที่นั่งในเรือสปีดโบ๊ท
ขากลับขากลับ
ขากลับนะคะว่าเหลือจำนวนทั้งหมดกี่คนนะคะ หลังจากที่เราเช็คกันมาแล้ว นะคะว่า ขาไปเนี่ยมีทั้งสิ้นหกคนนะคะจากวัด กล้องที่วัดเทวราชกุญชรนะคะตอนนี้ทั้งสสเต้นะคะมงคลกิจก็ มาเช็คอีกทีนะคะตรงท่าเรือข้ามฟากบวรมงคลนะคะตอนนี้เราก็จะเช็คเพื่อยืนยันอีกทีนะคะว่าขากลับเนี่ย เราจะเห็นกี่คนนะคะทั้งหมด
ไม่ต้องกลับเลยเหรอ สี่นะ
ค่ะขอบคุณพี่นักข่าวทุกท่าน ค่ะก็ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนนะคะทั้ง
ไม่ปกติ
สื่อโซเชียลนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ส่งข้อมูลมาให้กับทางสสเต้แล้วก็ทีมงานนะคะ
กาแฟ
เพราะตอนนั้น
แฟก็
ข้างๆ
ตอนนี้ก็เหมือนเป็นการทำงานของทางภาคประชาชนร่วมกับสื่อมวลชนนะคะในการ ช่วยกันตรวจสอบ
หกคนที่ท่าเรือ
นะคะการค้นหาน้องแตงโมนะคะจุดที่ตกแล้วก็ ตอนนี้เรากำลังจะเช็คจำนวนคนที่นั่งอยู่ในเรือสปีดโบ๊ท นะคะว่ามีทั้งหมดกี่คนนะคะซึ่งตรงกับข้อสันนิษฐานที่ทางท่านสสเต้ได้
เสพข่าว
ได้ตั้งไว้หรือไม่นะคะ
เสพมันตามวงแต่
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนะคะทุกท่านนะคะ
ตำรวจตีอย่างเดียวเลย
เมื่อวานก็เป็นวันสตรีสากลด้วยนะคะก็อยากจะให้แบบประเทศไทยนะคะ ก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็ กล้องกล้องนี้น่าจะไม่ชัด
มีกล้องที่แบบ safety เนาะ
กล้องนี้ไม่ชัด กล้องฝั่งนู้นชัดกว่า
ไม่ชัด
กล้องฝั่งนู้นนะที่เราเห็นขากลับเนี่ย มันเป็นเงาเหลือแค่ห้าคนแต่ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่นะ
ค่ะก็เป็นเพียงการตั้งข้อสันนิษฐานนะคะ
ได้แต่มัน
แต่กล้องกล้องตกตกลงกล้องเอกชนที่ท่าเรือบวรเป็นคนข้ามฟากเนี่ยมองไม่เห็นมองเห็นแต่ไม่ชัด
ถ้ามันไม่
จุดนี้ก็ยังไม่ไม่ชัดเจนนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารตรงใกล้ๆสะพานสังฮี
ซึ่งจุดต่อไปที่ทางสสเต้จะเดินทางไปเป็นจุดที่ร้านอาหาร
สบายดีนะเมื่อวานออกข่าวชนกับศิระ
อันนี้ก็เป็นร้านค้านะคะบริเวณตรง
เขาสันทนะเขาชนกับศิระ
ท่าเรือข้ามฟากบวรมงคล
อ๋อแต่ก็อยู่บนรถใช่ไหม
อืม ผมไม่เกียจไม่ไม่ขี้เกียจไปไม่มีเวลาไปเถียงเขา
ไร้สาระ
อ่า ให้ให้ไม่ให้ราคาแล้ว
พนันอะไรวะ
เมื่อเช้าไอ้ชยา ชยาดากับไอ้หมาแก่ก็เริ่มปากกันแล้ว
ทะเลาะกัน
อ่า
ชยาจะเอาตายแน่ด่าไปหมิ่นประมาทเนี่ย
ขอบคุณ
อ๋อไม่อันนั้นก็เสียนะเพราะว่า
นั่นดี
เพราะชาวบ้าน
ชื่อไปชื่อ
แต่เราก็ต้องมองในรูปเฮ้ยชอช้างนี่ใช่เปล่า
ใช่เลยแล้วก็ปรากฏไปไปเจอในงานอีกอกหัก
ไปเจอกันในงาน
เพราะว่า มันก็นะ มันเสีย
ชี้นำชี้นำ
เดี๋ยวนี่ไงก็ต้องเหยียบไปจมขี้ไปแล้วแหละ
ชี้นำชี้นำ ชี้นำก็ ถ้าเขาไม่เอ่ยชื่อขึ้นมาก็ไม่มีอะไรหรอก
งานนี้ใครงานงานนี้ใครใครพยายามไปช่วยจำเลยเนี่ยระวังซวย
สวยทั้งทั้งที่
ซวย
ผสมดี
ใครช่วยจำเลยซวยหมดทุกคน
ก็ต้องช่วย ช่วยช่วยได้นะคะระระบบทำทำได้แต่ว่าต้องช่วยคนที่ถูกต้องนะคะ
นายนายของนายมีสกิ้งหรือยังยังใช่ไหม
หืม อะไรนะ
ยังยังไม่มีสกิ้งเลยใช่ไหม
ไม่
สายสายลับสายลับ
ไม่มีใครกล้าโทรหา
สายลับสายลับ
แปลก ไม่มีใครโทร
กล้องวัด
ไม่มีโทรศัพท์รับ
หาเลย หนึ่งไม่มีใครโทรหาสองไม่มีใครกล้ามาขอ
กล้องวัดชัดมาก อืม
มีอย่างเดียวพอบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยน้องแตงโมสุดหัวใจเนี่ยอยู่ดีอยู่อยู่คนเดียวเครื่องปริ้นก็ปริ้นเองงงเลย
อืม
เมื่อสองวันก่อน เครื่องปริ้นปริ้นเอง
ใช่เรื่องตลกนี้นะ
สี่ทุ่ม เครื่องปริ้นปริ้นเอง
ของอูอะ
เครื่องปริ้นปริ้นเอง
<laughs> ต้องถามว่าที่บ้านตากล้องเกิดอะไรขึ้น <laughs> ค่ะ มีอะไรพูดไหมกับ เอฟ ซี
ก็
เป็นภาพ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอีกจุดหนึ่งจะไปอีกจุดหนึ่งตรงน่าจะเป็นบริเวณร้านอาหารที่สะพานสังหี
อืม ค่ะ ก็ตอนนี้จะต่อไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดไลฟ์สดก่อนนะครับ
ซูมได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะปิดไลฟ์สดก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงจุดนี้ ภาพไม่ชัดนะครับภาพไม่ชัด ภาพไม่ชัดมันจะเป็นเอาไปเป็นพยานหักล้างไม่ได้นะครับเราต้องเราต้องการพยานสนับสนุนในสิ่งที่เราคิดว่า มี น้องตมเนี่ยตกที่เทเวศนะฮะเราต้องการพยานสนับสนุนนะครับ นะครับหาพยานสนับสนุนคือบริเวณขากลับทั้งหมดเพราะขาไปเรารู้ว่ามีหกคนละนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวปิดกล้องเดี๋ยวเราปิดไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ขอบคุณครับ